Come kitty kitty, you're so pretty pretty. Don't go kitty kitty, stay with me. Come come kitty kitty, you're so silly silly.
นอกจากนำความรักที่มีต่อตุ๊กตาแมวมาแต่งเป็นเพลง Hello Kitty Avril Lavigne ยังเลือกใช้เพลงนี้มาเปิดตัว สร้างสีสันในคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ในไทย Avril Lavigne แจ้งเกิดจากเพลง Complicated ในปี 2002 ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และแนวเพลงป๊อปพังค์ทำให้เธอแตกต่างจากนักร้องวัยรุ่นหญิงยุคเดียวกัน อย่างบริตนีย์ สเปียร์และคริสติน่า อากิเลล่า ส่งให้เธอเป็นศิลปินหญิงที่อายุน้อยที่สุดที่มีอัลบั้มขึ้นอันดับหนึ่งในอังกฤษ และได้รับฉายาเจ้าหญิงแห่งดนตรีป๊อปพังค์ ความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอด 12 ปีของ Avril Lavigne มาจากความสามารถทั้งการแต่งเพลงและเล่นดนตรี รวมถึงภาพลักษณ์หญิงแกร่งที่กล้าทำตามฝัน และกล้าที่จะแตกต่าง
คืออาวิลเนี่ยเป็นตัวต้นแบบของผู้หญิงในยุคปัจจุบันนะครับ เป็นต้นแบบของผู้หญิงยุคใหม่อะครับ คือมีความเป็นตัวของตัวเองครับ ไม่ยึดติดกับโลกปัจจุบันสักเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ยเพลงของอาวิลก็จะแบบมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์ของตัวเขาเอง แล้วก็บางทีก็มีอาจจะแบบเสียดสีสังคม แล้วก็บางเพลงก็จะแบบทำให้ผู้หญิงแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
แต่ตอนนั้นเขาแบบเป็นผู้หญิงเท่ เป็นแบบแฟชั่น เป็นพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เลยชอบมาก
แบบร้องเพลงมีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้ใสๆอะไรแบบกุ๊กกิ๊กแบบว่าเป็นแนวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยชอบ
Hey, hey, you, I don't like your girlfriend. No way, no way. Think you need a new one.
ミノタコありがとうかかかかわいい When you're gone, the pieces of my heart are missing.
คอนเสิร์ตครั้งนี้ทำให้เหล่า Little Black Star คำที่ Avril Lavigne ใช้เรียกแฟนคลับมารวมตัวกันอย่างคับคั่ง และเตรียมเซอร์ไพรส์อาวิลด้วยการชูป้ายรูปดาว และ We Are With You เกือบ 10 ปีที่แล้วอาวิลเคยมาขึ้นคอนเสิร์ตในไทย แต่ก็โดนแฟนเพลงวิจารณ์ว่าไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้ชม แต่ครั้งนี้แฟนคลับก็ไม่ผิดหวัง เพราะเธอสื่อสารและสนุกร่วมไปกับผู้ชมมากขึ้น นอกจากเป็นแรงบันดาลใจในฐานะศิลปินไอดอลแล้ว สไตล์การแต่งตาแบบ Smoky Eye รวมถึงการแต่งตัวแนวพังร็อก ยังทำให้อาริลขึ้นชื่อว่าเป็นแฟชั่นไอคอน จนต่อยอดเป็นแอบบี้ดอนแบรนด์เสื้อผ้าที่เธอออกแบบเอง
ไอสีชมพูเนี่ยค่ะ มันมาจาก MV เพลง Rock and Roll ค่ะที่เขาทำใช่ ก็เราชอบการแต่งสไตล์การแต่งตัวเขาชอบเพลงเขาแล้วมีโอกาสมาคอนเสิร์ตเขาทั้งทีก็ต้องแบบจัดเต็มมาเพื่อเขา
อ๋อเคยซื้อเสื้อผ้าของแบรนด์อาวิลค่ะแอบบี้ดอน ซื้อรองเท้าซื้ออะไรพวกเนี้ยค่ะ คือเหมือนตัวศิลปินก็เหมือนแบบว่าทำให้เราอยากได้สิ่งที่เขามีอะค่ะอยากเป็นเหมือนเขาอะไรประมาณเนี้ย มันใส่แล้วมันรู้สึกภูมิใจนะจริงๆ มันเหมือนแบบ
มีความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่า
ใช่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยแบบเดินไปไหนก็แบบเออใส่เสื้อ Avril นะ คนรู้จักเขาก็จะแบบเออมองอะไรอย่างงี้
จะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีศัพท์วัยรุ่นนะคะ เราก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็เวลาแบบเล่น social network อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาสามารถเอาไปใช้ประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแบบเวลาแบบเหมือนแบบมีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบคุยกับเขาได้ไม่ตกเทรนด์อะไรอย่างงี้
Avril Lavigne On Tour เป็นทัวร์คอนเสิร์ตครั้งที่ 5 ของอาฟริลที่จะเดินสายเปิดแสดงใน 36 ประเทศทั่วโลก โดยตลอด 90 นาทีของการแสดง เจ้าหญิงแห่งดนตรีป๊อปพังก์ได้สร้างความสุขให้แฟนเพลงด้วยเสียงร้องและความสามารถในการเล่นกีตาร์ผ่าน 17 เพลงเด็ดจาก 5 อัลบั้มดัง ทั้ง Complicated Girlfriend Rock and Roll และ I'm With You หลังจบการแสดงในไทย Avril Lavigne จะเดินทางไปแสดงต่อที่ฮ่องกง